สวัสดีครับครับ <coughs> เช้านี้ อากาศแจ่มใสมาก ยางแตกแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ <coughs> ว่าจะเอาหินไปลงที่บ้านตาดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านปากดง ยางแตกเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อกับข้าวมาแล้วนะครับ นี่แหละครับ ได้กับข้าวได้แจ่วด้วยโอ้ยจังอากาศเย็นๆแตกแต่เช้าเลยนี่นะครับแตกเนี่ยดูฝั่งนี้นะครับ น่ากลัวกว่า แต่ไม่เป็นไรเลยครับ สบายชิวๆเลย แต่ฝั่งนั้นแตกเลย แย่จังนี่ก็ต้องรอช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ